ขณะนี้เป็นภาวะที่ประเทศต้องการฟื้นตัวเป็นอย่างยิ่ง ผมเชื่อว่าการแสดงพลังของพวกเราในวันนี้ จะส่งสัญญาณให้กับทุกพื้นที่ทั่วประเทศซึ่งปล่อยแถวในเวลาเดียวกันขณะนี้ ได้เห็นว่า ในพื้นที่ฝั่งธนบุรีของพวกเราเอง ต่อหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ของ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชตรงนี้ พวกเราทุกคน จะตั้งมั่น สละทั้งแรงกายแรงใจและทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อดูแลบ้านเมืองของเรานี้ให้อยู่รอดปลอดภัยตลอดไป ในนามของสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้น ได้ฝากบอกพวกเราว่า ขอขอบคุณในทุกๆภารกิจที่พวกเราทุกคนได้ช่วยกันฝ่าฟัน เพราะฉะนั้นอีกภารกิจหนึ่งนะครับขอพวกเราได้ช่วยกันทำงาน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะรับความร่วมมือจากพวกเราทุกคนเป็นอย่างดี อย่างไรก็ตาม ในการปฏิบัติหน้าที่พวกเรานั้น ขออย่าให้ตกอยู่ในความประมาท ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพดูแลเรื่องต่างๆให้เรียบร้อย การเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั้นจะต้องอยู่ภายใต้ของร่างกายที่แข็งแรง มีระเบียบวินัย นะครับ มีสตินะครับที่สามารถคลี่คลายสถานการณ์พี่น้องประชาชนได้